ตาเราเจอความร้อนมานานหลายปี30 ปีแล้วหมอก็บอกแล้วว่ามันให้เตาไฟเนี่ยตาจะเสียหมดบ้า ย่างไปวันๆย่างให้ลูกค้าไปกรอบไม่กรอบไม่สนใจ จะขายได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่ที่แก่ไม่เกี่ยวกับคนย่างถ้าไม่ตั้งใจจะทำ
ร้านเขาตั้งอยู่ถนน นราธิวาสฮะช่วงขาออกไปทางพระราม 3ทุกวันเขาจะสั่งถ่านผมไว้แล้วผมจะใช้เวลาว่างไปส่งเขาตอนช่วงเวลาที่รถไม่ติด
น้อยนี่เช้าก็ตื่นเดินมาทำงานวันๆก็อยู่แต่ที่นี่ฮะก่อนอยู่ร้านผมแกเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอื่นมาก่อนฮะ
ผมเป็นเด็กยกอาหาร เห็นเขาย่างหมูเดือนเยอะผมก็เลยขอหัด ผมทำหมูตั้งอายุ22ตอนนี้56มันเรื่องแบบเราตั้งใจอะเราชอบอะเราก็เลยไปเร็วอะไรเร็วเพราะใจเรารักเราชอบ
คือเขาก่อนเขา ทำอยู่ที่ร้านอื่นแล้วร้านเขาย้ายไปก็เลยชวนแกมาทำด้วย ที่คนไทยเขานิยมกินก็คือเป็นหมูสายพันธุ์ของเวียดนามแต่ตอนนี้เวียดนามมันไม่มีแล้วตอนนั้นเขาเกิดโรคระบาด ตอนนี้ก็ไปเปิดฟาร์มอยู่ที่ยโสธรการเลี้ยงหมูก็เน้นธรรมชาติหมูพวกนี้จะไม่ค่อยเป็นโรคเหมือนกับหมูฟาร์ม
ตอนเช้าผมต้องมาสับคอสับกระดูก นั่นเสร็จแล้วก็ถอดหมูไว้ฮ่องกงสองวันดินเสร็จแล้วก็เสียบหมู แล้วก็เริ่มต้มน้ำร้อน เสียบหมูเสร็จก็เอาน้ำร้อนลวก ล้างน้ำเย็นแล้วก็ทาสีหมูเข้าไปน้ำส้มซีอิ๊วหวานแต่มันช่วยให้หนังกรอบด้วย
ทาสีหมูแล้วก็ย่างแห้งเที่ยวหนึ่งก่อนทิ้งเอาไว้เพื่อคอยลูกค้าสั่งถึงจะย่างเที่ยวที่สองให้หนังกรอบครับผม
การย่างหมูหันเนี่ยมันรอบแรกจะไม่ทันเสร็จทีเดียว มันต้องใช้2รอบ3รอบถึงจะโอเคต้นทุนค่าใช้จ่ายมันสูงถ่านเนี่ยเป็นหลักเลยถ่านของเราเนี่ยมันต้องไฟแรง
ไฟมันต้องแรงหน่อยมันถึงจะถึงหนังหมูนะถ้าย่างไฟอ่อนมากหนังมันจะกระด้างกระด้าง คนย่างเหมือนกันทุกคนแหละแต่ใครจะย่างดีไม่ดีแค่นั้นเนี่ย ที่อื่นบางทีเขาย่างในเครื่อง มันยกล้อยกอะไรไม่ได้ถ้าคนหมุนคล่องแล้วก็ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วคุณไม่เราได้ขาดใหม่ๆมันจะปวดข้อมือมันใช้แรงข้อมือตรงนี้เยอะ
การเล่นไฟมันก็เป็นวิธีย่างอย่างหนึ่งของแต่ละบุคคลนะ แกก็มีวิธีย่างของแกที่ผมเห็นบางคนย่างเขาจะไม่เร่งถ่าน เขาจะใช้น้ำมันล่อ พวกนี้มันต้องเป็นคนที่ใจรักฮะเพราะว่าอยู่หน้าเตานี่จะร้อนมาก
ไฟแรงเลยเตามันแรงขึ้นมา สะเก็ดผ่าเด่นมันโดนประจำอยู่แล้วเนี่ย แต่บางทีแตกมากๆโอ้ต้องหลบมันยังอะไรนี่ก็โดนขอบตาโดนแล้ว ตาเราเจอกับความร้อนมานานหลายปี30 ปีแล้วหมอก็บอกเลยว่ามันเพ่งกับเตาไฟเนี่ยตาจะเสียหมดฝ้าหมด ย่างมาตั้ง30 กว่าปีมันก็ชินชาไปแล้วร้อนแล้วก็เฉยๆที่ร้อนเหือแตกก็ทนเอามือแต่มือพวกนี้ด้านหมด
เขาทำงานมานานมากตั้งแต่ผมรู้จักเขาก็ไม่ต่ำกว่า 20 ปีครับโอ้ฝีมือ ระดับเซียนแล้วครับ
มองรู้เลยอร่อยไม่อร่อยรู้เลยนี่มองย่างก็รู้แล้วว่าหนังนี่กรอบไม่กรอบ เพราะเราย่างคนย่างเองเราต้องรู้นี่ว่าหนังตึงไฟกรอบมันแบบไหน
ตอนนี้มี3อย่างครับผมก็คือหมูไทยธรรมดาแล้วก็ฮ่องกงแล้วก็2แผ่นดินครับผม หมูไทยก็คือหนังกรอบทานได้แต่หนังเนื้อเอาไปทำอย่างอื่นได้ครับผม หมูฮ่องกงจะไม่มีกระดูกเราจะเลาะกระดูกออกก็จะมีเนื้อหนังมันติดกันสามารถทานได้เลยโดยที่ไม่มีกระดูก มีลูกค้าที่ว่ามาสองคนผัวเมีย เมียอยากจะทานฮ่องกงผัวอยากจะทานหมูธรรมดาทำยังไงจะได้ทานทั้งสองท่านเราก็ปรึกษาน้อยก่อน น้อยเขาบอกก็ ไม่เคยทำเหมือนกันแต่ก็จะลองดู สองแผ่นดินก็คือครึ่งหนึ่งเป็นหมูไทยอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นหมูฮ่องกงที่เราเลาะกระดูก พอดีวันนั้นแขกประจำมาลุงน้อยแกไปธุระเขาบอก ถ้าลุงน้อยไม่อยู่ไม่มา
ย่างไปวันๆ เสร็จถึงเดือนจะรับเงินเดือน ไม่สนใจย่างให้ลูกค้าไปกรอบไม่กรอบไม่สนใจจะขายได้ได้มันขึ้นอยู่จะแก่ไม่เกี่ยวกับคนย่างถ้าไม่ตั้งใจจะทำ
ในช่วง 30 ปีนี่น้อยนี่ก็มีส่วนหนึ่งที่ทำให้ร้านเรามีชื่อเสียงในด้านหมู มีแต่คนชมฮะว่าหนังกรอบ
พยายามย่างให้ใช้ได้ไม่ให้เถ้าแก่เสียบางคนถ้าคนไม่รักอ่ะจี้เห็นไหมไปของเถ้าแก่ทิ้ง อย่างนั้นผมก็ทำได้แต่ผมทำไม่ลง